ว่าเอ้ยชอบชอบพูดว่า ปากปากเอสน่าจูบมากซึ่งแบบว่า เนี่ยคือคือบางทีแท็กแท็กเราอะแล้วแบบเราเราต้องรู้สึกรู้สึกไงว่าแบบว่าปากเอสน่าจูบมาก
เออแล้ว แล้วจูบเรารู้สึกไงอ่ะ เอาลองรีวิวหน่อยเร็ว คนอื่นเขาอยากจูบเยอะแยะแล้วได้จูบเรารู้สึกไง
เออ มันก็
อุ้ยหน้าแดงมาก
ก็ดีครับ
นี่ใส่ฟิลเตอร์ปะเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ได้ใส่
อ่า
มันก็ดีครับมันมันก็ดีจริงๆมันก็ไม่ผมใส่ฟิลเตอร์เมื่อกี้
อ๋อเหร
ตาแดงด้วยตาแดง
อ
ไม่มันก็มันก็ คือ
อืม
นั่นแหละครับผลงานก็ก็จะออกไปดีแบบนั้นแหละก็ คนคิดเห็นยังไงว่ามันโอเคก็โอเคงั้นแหละครับ
อืมก็
แล้วแล้วน่าจูบไหม
ซีรีส์ทุกคนรอคอยอะไรนะ
มีพี่พี่พี่ฟูว่าน่าจูบไหม
น่าจูบไหมขึ้นมาถึงใครน่าจูบไหม
เป็นใครน่าจูบ ไหมครับ เอา
ไม่เอางี้ไม่ไม่ต้องถามก็ได้น่าจูบทั้งคู่จบ
อ่า ไม่เพราะว่าจริงๆอ่ะเออเราอ่ะ ก็